GrandPiece ออนไลน์ ตะลุย dungeon เพื่อตามล่าหาพลังใหม่เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่ง เรื่องราวจะเป็นยังไง ติดตามรับชมกันได้เลย เอาล่ะครับผมกลับมาพบกับ GrandPiece กันต่อ หลังจากที่ตอนล่าสุดเราเพิ่งฆ่าไอ้หนวดขาวไป แต่ปัญหาคือเลเวลของเรายังน้อยอยู่เลย เราต้องการไปฟาร์มต่อ ก็เลยทำการเสกเรือมา แต่เรือมันต้องซ่อมก่อนเพราะเรือมันใกล้พังแล้ว หลังจากที่เราซ่อมเรือเสร็จ เราก็ทำการมุ่งหน้าไปที่เกาะเงือกเหมือนเดิม เพราะว่าเกาะเงือกมันฟาร์มง่ายสุดระหว่างทางเจอ เอฟ ซี อีกแล้ว เอฟ ซี ตามมาไม่หยุด แล้วปัญหาก็คือฝนตกด้วย พอฝนตกเรือมันก็ช้าลง เอฟ ซี มันก็เริ่มตามทัน เราก็เลยต้องขับเรือซิกแซกเพื่อหลบกระสุนปืนใหญ่สักหน่อย แต่ปัญหาคือมันก็หลบไม่พ้น แล้วในที่สุด เอฟ ซี มันก็ระเบิดเรือแตกจนได้ หายแล้วไง เราก็เลยต้องทำการเดินชมจันทร์มาเรื่อยๆ แล้วก็มาเสกเรือ แล้วก็ต้องมาซ่อมเรือใหม่อีก ยุ่งยากแท้วะ ล่องเรือข้ามน้ำข้ามทะเลมาในที่สุดก็ถึงถ้ำมนุษย์เงือกสักที จอดเรือเต็มตัวไปแล้วก็มีเรือใหญ่พุ่งเข้ามาอีกแล้ว เอฟ ซี ขนาดแท้นี่หว่าเก็บเรือก็ไม่ได้ จมต่อหน้าต่อตาเลยแม่งเอ่ย เราได้ทำการเอาฟองน้ำหุ้มตัวแล้วก็ลงไปเที่ยวเขาวงกตเหมือนเดิม แต่คือสบายสบายเราไม่ใช่โซโลไม่มีทางหลงอยู่แล้วครับพี่ ทางนี่จำได้อยู่ในหัวเป๊ะๆทันทีที่มาถึงเกาะเงือก ก็เริ่มทำการฟาร์มกันต่อได้ เวลสามสามสามมันน้อยเกินไป แต่ปัญหาคือเราเอาผลสั่นมาฟาร์มครั้งแรกนี่สิ เราไม่รู้ต้องใช้ skill อะไรก็เลยกด ulti แม่งเลยเรียกสึนามิมาทำการรอสึนามิไปสักพักหนึ่ง ไหนสึนามิวะ ไม่เห็นมีสึนามิมาเลย ไหนเมื่อสึนามิไม่มา ก็พึ่งบารมีของขาไฟแทนแล้วกัน ทำการลากมอนมารวมกันโดยใช้ขาไฟ ขาไฟเสร็จแม่งมอนไล่ตีกูยับเลย ต้องทำการหนีขึ้นที่สูงเหมือนเดิม พอขึ้นที่สูงเสร็จ นี่แหละ มันต้องชาร์จท่านี้ ทำการชาร์จท่าไม้ตายของหนวดขาวอีกท่าหนึ่ง แล้วก็สแลมแม่งทันที เลือดลดโคตรเยอะ ได้วิธีการฟาร์มสักที เราก็เลยทำการเดินมาอยู่บนหัวพวกมอนกระจอกพวกนี้ แล้วก็ชาร์จท่าไม้ตายแบบเต็มสูบ ชาร์จแบบโคตรพ่อโคตรแม่นาน แล้วก็สแลมใส่กันไป ทีเดียวเกือบตาย แล้วก็เปิดใช้ขาไฟ รักษาระยะห่างออกมา กด skill Z สุดเท่ เตะ burn หน้ามันไป แม่ใช้ได้ combo นี้แหละ combo ในการฟาร์มของหนวดขาว ชาร์จอัดหน้า ชาร์จเสร็จ slam ใส่มัน แล้วก็หนีออกมาเอาขาไฟ burn สุดยอด เราก็เลยทำการชาร์จอัดหน้ามันแบบนี้ไปเรื่อยๆเพราะว่าเราต้องการฟาร์มเลเวลอีกโคตรเยอะ แต่คราวนี้ลองเปลี่ยนมาใช้อีก skill หนึ่งสักหน่อย ซึ่ง skill นี้ก็ได้ผลดีเหมือนกัน ไม่ธรรมดา การฟาร์มโดยใช้ผลสั่นมันก็เลยเป็นไปอย่างง่ายดาย ใช้ท่าเดียวท่าเดียวแม่งก็เกือบตายอยู่แล้ว สบายโคตร ฟาร์มไปฟาร์มมาทีมงานของเราเขาตีบอสอยู่นี่หว่า บอสเนปจูน รออะไรอยู่ล่ะครับ เราก็เลยเข้ามาแจมทันที พยายามใช้ skill กดจับมัน ปัญหาคือกูจับอะไรวะเนี่ย แล้วมันกระทืบพื้นทำไม เปิดใช้ขาไฟเหมือนเดิม มองไม่รู้หรอกว่าเนปจูนอยู่ไหน เตะไปมั่วๆเดี๋ยวมันก็โดนเอง แต่ไอเนปจูนนี่มันเป็นนินจาน้ำนี่หว่า มันใช้คาถาน้ำคุกน้ำกับเราได้ด้วย ในหนังอย่างกาก ในเกมอย่างเก่ง มันใช่เหรอวะ ในหนังในเมะแม่งแทบไม่มีบทเลยราชาเนปจูนเนี่ย แต่ในเกมแม่งเก่งเกิน เราก็เลยทำการใช้ขาไฟตอดไปตอดมา เพราะว่าถ้าเราเข้าใกล้ damage มันแรงเกินไป ตอดมาเรื่อยๆ ทีมงานของเรายัดมันเข้ามุม พอมันเข้ามุมแล้วก็เข้าทางสิครับผม กด skill เข้ามุมเลย ใช้ skill เสร็จกดชาร์จถ้าไม่ตายต่อ แต่ปัญหาคือเนปจูนมันไปสวรรค์ไปแล้วดิครับพี่ แล้วกูจะชาร์จท่าไม้ตายเพื่อ ชาร์จถ้าเต็ม max เลยกู ปล่อยว่าวเลย แม่งเอ้ย หลังจากเนปจูนตายก็เลยมุ่งหน้าไปบอสตัวต่อไป มันก็คือบอสริว ริวอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน มาจากไหนก็ไม่รู้ เก่งด้วยนะ เราที่ไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยทำการเดินโง่ๆเข้าไปแล้วกระชากคอเสื้อแม่งฟาดลงกับพื้นแม่งเลย แล้วก็กระทืบยับยับ ทีมงานของเราก็ได้เข้ามาซ้ำศพมันต่อ รักษาระยะห่างแล้วก็ใช้ขาไฟในการโจมตีระยะไกล เพราะว่าถ้าเราเข้าไปใกล้มัน ไอ้หมอนี่มันฟันเราขี้แตก ชาร์จท่าไม้ตายเหมือนเดิม ชาร์จเต็มสูบปล่อยเหมือนเดิมโคตรแรง แล้วก็มาทำการปั้นกระสุนวงจักรต่อ แล้วก็ปล่อยยัดหน้ามันเอาไว้เหมือนเดิม จนตอนนี้แม่งโคตรใกล้ตายแล้ว เลือดโคตรแดง เดินเข้ามากระชากคอเสื้อมันไม่รู้โดนได้ไงทั้งที่ลาวาบัง แต่ในที่สุดก็จัดการมันได้ แล้วก็ได้สร้อยคอฟันฉลามมาด้วย ซึ่งไอ้สร้อยนี้มันก็คือสร้อยส้นตีนอะไรก็ไม่รู้ อย่างน้อยก็ไม่เกลือแล้วกันวะ ใช่ได้ หลังจากที่จัดการล้างบางบอสที่เกาะเงือกเสร็จ ก็เลยขอแวะกลับมาฟาร์มอีกสักแป๊บหนึ่ง กะว่าเพิ่มเลเวลอีกสักนิดหนึ่งก็ยังดี แต่ก็นึกขึ้นได้ว่าวันนี้มันเป็นวันเสาร์อาทิตย์นี่หว่า วันเสาร์อาทิตย์มันมีโอกาส drop ผลโลเกียเพิ่มสองเท่า เราก็เลยทำการย้ายมาลง dungeon แทน ซึ่ง dungeon นี้มันเป็นแบบ wave defense เราต้องทำการป้องกัน monster ทีละ wave ไปเรื่อยๆ เมื่อครบ ยี่สิบห้า wave เราจะได้ผลปีศาจมาหนึ่งผล ซึ่งเราก็ไม่เคยลงมาก่อนหรอก ทีมงานเขาบอกว่าควรลงเพราะว่าผลมันคูณสอง ก็เลยมาลองดู ยิ่ง wave มากขึ้น มอนมันก็จะยิ่งเยอะขึ้นแล้วมันก็จะเก่งขึ้น พอมาถึง wave ที่ห้ามันจะเป็นบอส เราก็เลยมาทำการชาร์จรอแม่งเลย พอบอสมาเราก็เตรียมตัวจะปล่อย แต่ปัญหาคือบอสมันหนีออกไปนอกระยะแล้วล่ะสิ ulti ก็เลยว่าวแบบฟรีๆ แต่ทีมงานของเราก็ยังโหดอยู่จัดการอัดกำแพงไปได้เรียบร้อยตัวแรก พอมาถึง wave สิบบอสตัวที่สอง เรารู้แล้วเราต้องแอบมาชาร์จตรงนี้ เพราะบอสมันจะวิ่งมาหาที่ที่คนเยอะๆ ชาร์จรอไปเลยกับพี่ พอชาร์จเสร็จก็กระชากลง แล้วก็เดินไปกระชากคอเสื้อต่อยกับพื้น แม่ combo นี้ถือว่าใช้ได้ จัดการแป๊บเดียว จบ wave บอสโคตรง่าย มาถึง wave ยี่สิบ คราวนี้มีบอสออกมาสองตัว แม่งทำเราใช้ skill ว่าวไปเลย ทำการเรียกสึนามิมา แล้วซวยชิบหายที่เราเข้ามุม โดน ulti แม่งไม่พัก นอนตายเลยครับพี่ แต่ทีมงานของเราเขาไม่เป็นส้นตีนเลยเลย เราก็เลยมาระบายกับไอ้ลูกกระจอกแทน จับการกระชากคอเสื้อมันต่อยทีเดียวก็เกือบตายแล้วเนี่ย wave ที่ยี่สิบสาม มอนแม่งโคตรเยอะ แล้วยังเก่ง skill ดาบแดงนี่หนีไม่ได้ด้วย เราเลยต้องทำการรักษาระยะออกมาให้เพื่อนเราล่อตีนไว้ แล้วก็วิ่งวนไปอย่างเดียว รอเพื่อนเราจัดการมันให้หมด skill หมู่ต้องมาแล้วจังหวะนี้ wave ที่ยี่สิบห้า บอสสองตัว ทำการชาร์จรอเหมือนเดิม ชาร์จเสร็จ บอสมาใช้ skill อัดหน้ามัน แม่แล้ว combo น้ำแข็งมันโคตรดี เดินเข้าไปกระชากคอเสื้อเหมือนเดิม แล้วสึนามิของเราก็มาพอดี ถือว่าโคตร combo สู้ไปสู้มา เอ้า เพื่อนเราหายไปไหนหมดวะ เหลือเล่าคนเดียวซะงั้น มันก็เลยทำอะไรไม่ได้แล้ว โดนมันต่อยอัดหน้าตายไปเรียบร้อย แต่อย่างน้อยก็ถือว่าได้ผลปีศาจมา และผลที่เราได้ก็คือ ผลสปิน ทุย เราก็เลยต้องมาลงดันอีกรอบนึง ซึ่งคราวนี้ขอผลดีๆให้กูเถอะครับพี่ มาถึง wave แรกแล้วก็ wave สอง เราให้ทีมงานของเราเขาฟาร์มฆ่าท่าไม้ตายไปก่อน เราไม่ต้องโจมตีอะไรทั้งนั้น ปล่อยให้ทีมงานของเราสู้ไป พอมาถึง wave สามนี่แหละทีของเรา ทำการชาร์จรอแม่งเลย เข้ามาหลายๆคน เข้ามาเยอะๆ เตรียมตัวปล่อย จัดไป เรียบร้อย เกตท่าไม้ตายเต็มเลยทีเดียว บอสมาเราทำการใช้กระสุนวงจักรใส่มัน มันก็เลยเบนเป้าหมายมาหาเรา เกือบตาย แต่โชคดีที่มันเข้ามุม เราก็เลยอัดขาไฟใส่มัน แล้วก็เรียบร้อยจบบอสตัวแรก หลังจากนั้นเราก็ทำการเรียกสึนามิมา เพราะว่าเราต้องการทำเวลาให้ไวที่สุด สึนามิเป็นวิธีที่เคลียร์มอนที่ไวที่สุดแล้ว ทันทีที่สึนามิมา มอนทั้ง map ก็หายไป โคตรโหด หลังจากสึนามิเสร็จเราก็ทำการชาร์จ ถ้าไม่ตายรอบอสเหมือนเดิม wave สิบห้าแล้วบอสมันต้องมา เรียบร้อยกดใช้ถ้าไม่ตาย ถ้าไม่ตายเสร็จเดินโง่ๆเข้าไปกระชากคอเสื้อ ทีมงานเข้ามาช่วยโจมตีนี่ครับพี่ พี่จะยืนดูเฉยๆหรือไง พอจบ wave บอสเราก็ทำการเรียกสึนามิมาเคลียร์มอนเหมือนเดิม โคตรไว damage ขึ้นโคตรเยอะ เราก็ทำการลงดันแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนจบดัน ในที่สุดเราก็ได้ผลปีศาจมาอีกหนึ่งผล มันก็คือผลล่องหนหรือผลสึเกะ ทุย ไม่ลงแม่งและ